มากเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับสาวหลักสี่แต่ไม่ใช่หลักสี่บางเขนนะ
ครับ อืม
หลักสี่อยู่ที่อายุเขาหลักสี่เป็นสาวจังหวัดระยองกลายเป็นเหตุการณ์สยองเพราะว่าแกสั่งยาออนไลน์ยาลดความอ้วนออนไลน์สั่งมาทานผ่านไป7วันคือ1สัปดาห์ปรากฏว่าสามีกลับมาที่บ้านพบแฟนนอนผิดปกติพอไปดูใกล้เฮ้ยตาย
ครับ อืม อ้าว
ไปแล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่พอดูไปดูมาพบว่าน่าจะสั่งยามาทานแล้วยาอาจจะไม่ได้คุณภาพครับ
ยี่ห้ออะไรบอกได้ไหมอะ
ดูได้
อืม
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบนะครับผู้เคราะห์ร้ายที่ตายในห้องพักห้องเช่าเนี่ยชื่อว่าคุณหนึ่งฤทัยวัย40เลย
เออ ค่ะ
วัยหลักสี่ 40เลยเสียชีวิตคาที่ในห้องนอนมีกล่องยาลดความอ้วนแต่พอเปิดกล่องเนี่ยกล่องมันถูกเปิดแล้วนะ
แต่กินไปแล้วด้วย
อืม
กินหมดแล้วไม่เหลือสักเม็ด
เออ
กินไปก่อนหน้านั้นหมดเรียบร้อยแล้วตรวจสอบแล้วนี่คือหลักฐานชิ้นเดียว
เออ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าฝั่งสามีกลับมาสภาพร่างกายของศพคุณหนึ่งฤทัยบาดแผลนิดนึงไม่มี
เออ
ต่อสู้สักหน่อยไม่มีเลยรัดคอไม่มีไม่ต้องไปสงสัยสามีเลยฮะคุณยุทธนาสามีบอกว่าผมกลับมาจากที่ทำงานเวลาประมาณ 18 นาฬิกาพอกลับมาทำไมไฟมืดวะ
อืม
อืม
ปกติมันไม่ไฟมืดเปิดไฟดูอ้าวแฟนนอนอยู่พอไปดูใกล้ๆอ้าวไม่หายใจแปลว่าอะไรก็ตายไงเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีไม่รู้มาก่อนเลยว่าแฟนเนี่ยซื้อยาลดความอ้วนมาทานก็เข้าใจและสันนิษฐานว่านี่คือมูลเหตุทำให้แฟนเสียชีวิตเดี๋ยวฟังเสียงจากคุณยุทธนา
อืม
ครับเขาทานยาลดความอ้วนมานานยังครับ
สักอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณ1 อาทิตย์
ใช่ครับ
ทานไปประมาณเท่าไหร่พอทราบไหม
ผมไม่แน่ใจเขากินทีละ2 หรือ 3 เม็ดอะ
เขาสั่งจากทางไหนพี่
ทางเน็ตครับ
คือเขาสั่งมาประมาณ1 อาทิตย์แล้วเขาก็กินเนาะแต่ไม่รู้กินไปเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็มาช็อกเสียชีวิตไป
ใช่ครับแล้วเขาไม่บอกผมด้วย
เขาไม่บอกพี่ด้วย
ใช่ครับ
คือยาเนี่ยแอบสั่งมาแล้วพี่มารู้ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนเสียชีวิตเลยเนี่ยว่าเขากินยาเข้าไป
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรพี่อยู่ห้องเดียวกันนะไม่รู้เขาแอบกินมากินเสร็จใส่กล่องใส่ถุงกินเจ็บใส่กระเป๋า
อืม ครับ
เลยไม่รู้เลยแต่ผู้หญิงเนี่ยคือทุกคนอยากสวยอยู่แล้วเข้าใจ
เออ
เออ
ได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสรีระร่างกายที่อายุวัยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ slender เหมือนเดิม
อืม
ก็เลยอาจจะไปหลงเชื่อเรื่องของการโฆษณาผ่านโลกออนไลน์
ไม่เอาจริงๆเดี๋ยวนี้มันเยอะมากอะพี่ต้น
อืม ใช
แล้วจะรู้ได้ไงอ่ะเราจะรู้ได้ไง
่
คืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมดาราเนี่ย
ไปโฆษณาให้อ่ะ
ดารายังมาโฆษณาแล้วดิฉันไปเห็นไลฟ์สไตล์เขาข้าวเข้าไม่ค่อยจะกินตื่นเช้ามาออกกำลังกายแต่ตอนหลังมาขายยาลดความอ้วนแล้วก็บอกว่าเนี่ยกินอันนี้อันเดียวแล้วผอมเลย
เพราะเนี่ย คนเยอะเลยเชื่อเลย
แล้วเลยทำให้ในตลาดเรื่องของยาลดความอ้วนมันเยอะมากๆเลยนะคะคือ
มันมีวิธีตรวจสอบไหมครับมันจะมีเลขจดแจ้งใช่ไหมคือที่ถูกกฎหมายเนี่ยต้องมีเลขจดแจ้งอย.
โอ้โห แบบนี้พี่บอลคือมันมีของที่ถูกกฎหมายและบางอันมันเป็นของปลอม
ใช่
อ๋อ
พอเห็นของดีเขาขายของจริงเขาขายดีอ่ะ
เออ
พวกปลอมก็ไปทำของปลอมขึ้นมาเราก็เลยไม่รู้ไงคุณผู้ชมบางครั้งมันปลอมเหมือนคือกล่องมันก๊อปปี้กันมาเด๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่ได้โทษว่าผลิตภัณฑ์จากกล่องนี้จากบริษัทนี้
อืม ครับ
ฮะ
ทำให้เขาตายนะคะเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งแต่ทำให้คนที่กำลังกินยาลดความอ้วนอยู่ณขณะนี้ ร้อนๆหนาวๆกันบ้างแล้วแหละ อยากผอมไม่ต้องเอาชีวิตไปแลกเลยอ่ะ
อืม
ใช่
นั้นเลิกได้ไหมอ่ะ
อืม
ทำไมฮะ
ค่านิยมทัศนคติของผู้ชายไทยว่าแบบผู้หญิงสวยต้องผอมอ่ะเลิกได้ไหม
Real Size Beauty
ได้ป่ะ
เขายกย่องตอนนี้แล้วนะ
เออ ทุกไซซ์ก็สวยเหมือนๆกันได้หมด
ถูก
จริงถ้าเกิดว่าเราแบบ
อืม
ฮะ
พอเห็นคนอ้วนปุ๊บเฮ้ยอ้วนแล้วสวยอ่ะอ้วนแล้วน่ารักอ่ะ
มีอยู่แล้ว
ถ้าเราช่วยกันแบบเนี้ยทุกคนนะจะไม่มีใครแบบโอ้โหอยากผอมอะไรขนาดนั้นเลยนะคุณผู้ชมน่าเห็นใจเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม